สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอชุดทหารอัจฉริยะหรือ Smart Uniform ค่ะ ความหมายของชุดทหารอัจฉริยะนะคะ เป็นชุดทางการทหารที่ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เพื่อเสริมศักยภาพและความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติการในสนามรบนะคะ ชุดนี้นะคะจะมีการผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะก็คือ ระบบตรวจจับสัญญาณชีพจร เทคโนโลยีป้องกันกระสุน และระบบสื่อสารขั้นสูงค่ะ หลักการทำงาน คุณสมบัติและรายละเอียดของชุด Smart Uniform หลักการทำงานของชุดทหารอัจฉริยะนะคะ หนึ่งเลยก็คือเซ็นเซอร์และการตรวจจับ เราใช้เซ็นเซอร์ชิ้นต่างๆนะคะ ในการตรวจจับของชุดนี้ เช่น ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจ ระดับออกซิเจนในเลือด อุณหภูมิของร่างกาย ความเคลื่อนไหว และภัยคุกคามใกล้ตัวค่ะ การสื่อสารและการเชื่อมต่อนะคะ ชุดทหารอัจฉริยะของเรานะคะ ติดตั้งระบบสื่อสารแบบไร้สายที่เชื่อมโยงข้อมูล กับศูนย์บังคับบัญชาการหรือเครือข่ายทหารในสนามรบค่ะ ระบบสนับสนุนอัจฉริยะนะคะ ก็คือรวมซอฟต์แวร์ประมวลผลข้อมูล อย่างหรืออย่างเช่น เอ ไอ การคาดการณ์ภัยคุกคาม และการตัดสินใจแบบทันทีค่ะ การป้องกันและการเสริมสมรรถนะนะคะ เราจะใช้วัสดุเทคโนโลยีเสริมช่วยเพิ่มกำลังหรือวัสดุเกราะป้องกันภัยที่สามารถดูดซับแรงกระแทกค่ะ
ค่ะในส่วนของคุณสมบัติของชุดทหารอัจฉริยะนะคะ ก็คือชุดทหารอัจฉริยะเนี่ยเราจะใช้วัสดุที่ป้องกันภัยขั้นสูง เพื่อป้องกันกระสุนการระเบิดหรือว่าสารเคมีต่างๆค่ะ ซึ่งจะต้องมีความทนทานแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นวัสดุเกราะนาโนหรือว่าเคฟลาไฮบริดค่ะ แล้วก็ยังใช้ระบบตรวจวัดชีวภาพ ก็คือการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต และก็การหายใจค่ะ เพื่อให้ทีมแพทย์เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ถัดมานะคะชุดทหารอัจฉริยะเนี่ยก็ยังใช้ระบบพรางตัวค่ะ ก็คือใช้เทคนิค Adaptive Camouflage ค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนสีของชุดได้ตามสภาพแวดล้อมค่ะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการล่องหนหรือว่าการพรางตัวที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะใช้เทคโนโลยีด้านการสื่อสารค่ะ อย่างก็คืออย่างเช่นการติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมต่อที่รองรับ จี พี เอส หรือว่า เอ อาร์ ค่ะ เพื่อการสื่อสารด้านเสียงและก็ภาพแบบเรียลไทม์ค่ะ ในเทคโนโลยีในเทคโนโลยีนี้นะคะ จะทำให้เราติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแหล่งพลังงานแบบพกพาค่ะ ก็คือใช้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงหรือว่ามีความทนทานแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้การได้นานค่ะ อย่างเช่นลิเธียม หรือระบบพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ที่เราสามารถนำมาฝังไว้ในตัวชุดได้ค่ะ
ในส่วนวัสดุที่ใช้ในการทำชุดนะคะ ก็จะมีในรูปแบบของการพรางตัวค่ะ ก็อย่างเช่นการเปลี่ยนสีของชุดนะคะ ให้มีรูปแบบที่เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่ากลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนั้นค่ะ แล้วก็จะมีตัว Meta Material นะคะ ที่เป็นวัสดุที่มีการออกแบบจากทางวิศวกรรมเลยค่ะ ที่มักจะใช้วัสดุหลายชนิดค่ะ อย่างเช่นพวกโลหะ พวกพลาสติกค่ะ เพื่อที่จะสามารถมีการควบคุมพฤติกรรมของคลื่นแสงได้ค่ะ อย่างเช่นการสะท้อนหรือการดูดซับอย่างดีค่ะ ในส่วนของวัสดุสำหรับการป้องกันนะคะ ก็จะมีตัว Kevlar ค่ะ ตัว Kevlar นะคะ ก็จะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ค่ะ ที่มีความแข็งแรงสูงมากค่ะ จึงมีการนำมาใช้เป็นการป้องกันกระสุนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมีความแข็งแรงสูงมาก แล้วก็มีการทนต่อความร้อนสูงค่ะ จึงมีการถูกนำมาใช้เป็นชุดเกราะหรือว่าหมวกนิรภัยค่ะ และต่อไปนะคะเป็น Dyneema นะคะ Dyneema นะคะก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีความเบาแต่มีความแข็งแรงมากเช่นกันค่ะ จะใช้สำหรับการป้องกันกระสุนหรือว่าแรงจากระเบิดได้ค่ะ และก็จะมีตัวกราฟีนนะคะ ตัวกราฟีนนะคะเป็นวัสดุนาโนชนิดใหม่เลยค่ะ ที่มีความแข็งแรงสูงมากเช่นกันค่ะ ตัวกราฟีนนะคะถูกนำมาพัฒนาค่ะ เพื่อใช้ในการในทำชุดเกราะค่ะ และการป้องกันการโจมตีจากระเบิดได้ด้วยค่ะ ตัวกราฟีนนี้นะคะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีเลยค่ะ จึงมีการใช้ร่วมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ และวัสดุสำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบอร์อัจฉริยะค่ะ ไฟเบอร์อัจฉริยะนะคะ สามารถจัดเก็บบันทึกและส่งข้อมูลได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาจากการทอไมโครชิปเข้าไปในเส้นใยของชุดเครื่องแบบค่ะ โดยเส้นใยนี้นะคะเป็นเส้นใยโพลิเมอร์ค่ะ ที่ประกอบด้วยไมโครชิป จะมีซิลิคอนขนาดเล็กนะคะ หลายร้อยชิ้นเลยค่ะ ซึ่งเมื่อถูกนำมาให้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อแบบระบบดิจิตอลได้ค่ะ โดยเส้นใยดังกล่าวนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ก็อย่างเช่นพวกตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจค่ะ และยังสามารถส่งเตือนข้อมูลนะคะ ไปยังสำนักงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ
ต่อมานะคะ ประโยชน์ของชุดทหารอัจฉริยะค่ะ หนึ่ง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน ใช้วัสดุเกราะขั้นสูง ป้องกันกระสุน แรงระเบิด มีระบบตรวจจับภัยคุกคาม เช่น คลื่นความร้อน แรงสั่นสะเทือน ช่วยตอบสนองต่อสถานการณ์อันตรายได้อย่างรวดเร็วค่ะ สอง การเสริมสมรรถนะร่างกาย มีระบบ Exoskeleton ช่วยเพิ่มพละกำลัง ลดความเหนื่อยล้าจากการแบกอุปกรณ์หนักๆได้ค่ะ มีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในชุด ให้สามารถทำงานได้ในสภาพอากาศที่รุนแรงได้ค่ะ สาม มีประสิทธิภาพในการสื่อสารและข้อมูล มีระบบสื่อสารอัจฉริยะ ช่วยให้สามารถติดต่อกับศูนย์บัญชาการและทีมได้แบบเรียลไทม์ค่ะ มีระบบหน้าจอแบบ เอ อาร์ แสดงข้อมูลแผนที่ภารกิจและตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างชัดเจนค่ะ สี่ นะคะ การตรวจสอบสุขภาพแบบเรียลไทม์ มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดสัญญาณชีพ เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ ช่วยประเมินสุขภาพและความและการช่วยเหลือฉุกเฉินในสนามรบได้ค่ะ ห้า การพรางตัว มีระบบเปลี่ยนสีและลวดลายของชุดให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ค่ะ วัสดุนะคะ เป็นวัสดุพิเศษลดการสะท้อนของแสง และคลื่นความร้อน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์และกล้องอินฟราเรดค่ะ หก การใช้พลังงานอัจฉริยะ ระบบพลังงานที่สามารถชาร์จจากแสงอาทิตย์ หรือพลังงานจากการเคลื่อนไหวค่ะ ช่วยให้การใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในชุดเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับวันนี้เราขอขอบคุณค่ะ